เห็นไหมครับอุ้ย
สวัสดีค่ะน้องแมดดี้ใจเย็นๆนะคะ
อุ้ยมัน อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ยไอตัวใหญ่มันเข็นน่ะ
วัดขาไป
โอ้โหน้องเก่งมากเลย
ค่ะ
โอ้
ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่อไปนะคะ
นี่คือตอนนี้เรามาเป็นช่วงเวลาพอดีเลยครับเวลาเที่ยงนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมโชว์ของสุนัขนะครับของน้องหมานะครับเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะครับ
เรามาพบกับสมาชิกตัวน้อยๆอย่างสายพันธุ์มินิพุดเดิ้ลเราให้ชื่อเขาว่าน้องเมอร์ฟี่
ถ่ายเลย วิมาแล้วด็อกเบอร์ฟี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
เมอร์ฟี่ของเรานะคะ
วินักแสดงตัวเลขออกมาแล้วเชลินเห็นไหม
น้องเมอร์ฟี่คะทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
เห็นไหมครับอุ้ย
เออสวัสดีค่ะ
อุ้ยก็ อย่างนี้ได้ด้วยอ่ะอาจารย์ทำท่าสิทำท่าอุ้ย
และสมาชิกตัวต่อไปนะคะเป็นสายพันธุ์ standard พุดเดิ้ลเราให้ชื่อเขาว่าน้องแม็กซี่
นี่เห็นไหมเขาขึ้นแท่นด้วยเห็นไหมขึ้นแท่นด้วย ว้าวโอ้ทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม
โดยน้องแม็กซี่ของเราก็จะเป็นสุนัขที่มีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่าสายพันธุ์มินิพุดเดิ้ลนะคะ
อืม พวกนี้มันจะเป็นสัตว์ที่โชว์ที่เขาแสนรู้มากเลยนะเชลิน
น้องแม็กซี่คะ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะเออสวัสดีค่ะ
เขาทำการฝึกมาแล้วอย่างดีเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้องไหมเห็นน้องไหมอุ้ย
และสมาชิกตัวต่อไปนะคะเป็นสายพันธุ์ standard พุดเดิ้ลเช่นเดียวกันเราให้ชื่อเขาว่าน้องมินนี
เห็นไหมเขาขึ้นไปบนแท่นของเขาด้วยเห็นไหม นู้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดดกระดึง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 
น่ารักมาเลยนะคะเนี่ยโดยน้องมินนี่ของเรานะคะเขาจะเป็นสุนัขเพศเมียนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะมันกระโดดกันนะ อ่ะกระดึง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  โอ้ยเขาสวัสดีค่ะด้วย
และสมาชิกตัวสุดท้ายนะคะเป็นสายพันธุ์มินิพุดเดิ้ลฝาแฝดของน้องเมอร์ฟี่เองค่ะเราให้ชื่อเขาว่าน้องแมดดี้
โอ้ย อุ้ย ตัวเล็กเลยนะมันจะเป็นตัวเล็กมากนะหมาพุดเดิ้ลอ่ะ ไมกี้มาแล้วอุ้ยตัวเล็กน่ารักเลยตัวจิ๋วมากเลย
มา ค่ะแมดดี้น่ารักมาเลยนะคะเนี่ย น้องแมดดี้คะทักทายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
เห็นไหม ว้าวอุ้ยเขานั่งได้ด้วย
อึ๊บ say hello สวัสดีค่ะเป็นไงคะน้องแมดดี้โอเค
อึ๊บ เอ๊ะ ฮัลโหล อาเจริญทำท่าเหมือนสิทำท่าเหมือนสิ
สวัสดีค่ะ และช่วงแรกนะคะเราจะมาพบกับการทำงานเป็นทีมของทั้งสามนะคะอย่างน้องแมปซี่เมอร์ฟี่และแมดดี้กับการแสดงโชว์ไต่ถังโฟมเชิญเลยค่ะทั้งสาม
เขาได้ไต่ถังแล้วเพื่อนเพื่อนดูเพื่อนดู อุ้ย
อื้อโอเคค่ะไต่ถังทำได้เลยค่ะแค่น่ารักทั้งสามตัวเลยนะคะเนี่ยท่านี้นะคะหาช่วง
อุ้ย โอ้โหเฮ้ยไอตัวใหญ่มันเข็นน่ะ ตัวใหญ่มันเข็นน่ะ ตัวใหญ่มันเข็นตัวเล็กๆก็มันช่วยกันน่ะเห็นไหม
เลยนะคะดูที่นี่แฮนเน่แฮนเย่ค่ะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามหน่อยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจอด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  เอ๊ เก่งมากเก่งมากไอ้เพื่อนเก่งมากเลย
ช่วงต่อไปนะคะเราจะให้น้องเมอร์ฟี่นะคะมาโชว์ความสามารถในการเดินรอบฐานสลับไปมาเรามารอชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงน้องเมอร์ฟี่เชิญเลยค่ะ
น้องเมอร์ฟี่นี่ตัวนี้ชื่อเมอร์ฟี่อุ้ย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 
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอ้โหไม่กลับเลยค่ะน้องเมอร์ฟี่วิ่งเป็น speed ไปเลยนะคะวึบวึบโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับน้องเมอร์ฟี่ค่ะ
โอ้โห เริ่มสลับขาได้อุ้ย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  โอ้เก่งมา กตัวนี้ตบมือตบมือด้วยตบมือด้วย
น้องเมอร์ฟี่ทำได้นะคะแมดดี้ที่เป็นฝาแฝดก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันน้องแมดดี้เชิญเลยค่ะ
เดดี้ อ่ะมาแล้วมาแล้วแล้ว อ่ะดูน้องเดินอ่ะดึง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาค่ะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายโอ้โแนะนำเลยค่ะน้องแมตตี้ได้ speed สี่คูณร้อยเลยนะคะวูบเลยขอเสียงปรบมือให้กับน้องแมต้ตี้ค่ะ
อุ้ เฮ้ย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 โอ คือเขาแสนรู้มากเลยนะพอเขาเล่นเสร็จแล้วปุ๊บเขาขึ้นไปนั่งบนแท่นเลยนะ
ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นสุนัขเดินสี่ขากันมาเยอะแล้ว
เห็นไหม
แต่ว่าที่นี่นะคะ เราจะให้น้องเมอร์ฟี่และน้องแม็กซี่นะคะ มาโชว์ความสามารถในการเดินสองขาเรามาลองชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงทั้งสองเชิญเลยค่ะ
นี่ นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆเราดูนะ สุนัขจะเดินสองขานะครับเห็นไหมน้องหมาจะเดินสองขาอุ้ย
น้องเมอร์ฟี่ยืนรอแล้วแม็กซี่ยังไงคะอึ๊บโอเคเดินสู้กลับมาเลยนะคะแค่ถ้าไปทำนาทีนะคะกับการโชว์ความสามารถเดินสองขาของทั้งสองนะคะ
โอ้ อุ้ย โอ้เดินแล้วดึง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  เออ อาจจะเดินมาเดินเดินเหมือนเหมือนเหมือนน้องหมาได้ไหม
อ้าวแม็กซี่คะ
อะโดดกระดึงดึงดึงกระดึงดึงอุ้ยอุ้ยดู
โอเคมาค่ะเดินตามเลยค่ะโอ้โหตอนน้องเมอร์ฟี่นี่กระโดดใหญ่เลยนะคะเนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสามารถบันทึกภาพความน่ารักนี้ไว้เป็นที่ระลึกกันได้เลยนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองห้น่อยค่ะ
ดึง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 จะเล่นเดินดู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  อุ้ยอุ้ยมันกระโดดกระดึงกระดึง โอ น้องเก่งมากเอ้
เก่งจังเลยอ่ะ
ย
วันต่อไปนะคะ จะเป็นการโชว์ความสามารถในการแข่งขันคาบตุ๊กตา โดยเราจะให้น้องแม็กซี่และน้องมินนี่นะคะมาแข่งกัน เราจะมีตุ๊กตาให้เขาทั้งหมดห้าตัวนะคะ ผู้ชนะนะคะจะต้องคาบให้ได้สามตัวค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราขอผู้ร่วมสนุกสองท่านค่ะขึ้นมาบนเวทีถือตะกร้าให้สุนัข
ไปไหม
ไปไหม
ของเราเชิญเลย
ไปไหม
คือไปไหม
ค่ะขึ้นมาค่ะอีกหนึ่ง
ไปร่วมสนุกไหม
ไปไหม
ท่านนี้นะคะผู้ร่วมสนุกอีกหนึ่งท่านค่ะเชิญได้เลยค่ะ
เห็นไหมเห็นพี่เข้าไปดูพี่เข้าไปโอ้เลย
เชิญเลยค่ะด้วยค่ะประธานนะคะเชิญเลยค่ะเอาไว้โอกาสหน้านะคะยังมีโอกาสหน้าอีกนะคะเชิญโอกาสหน้านะคะ
เห็นไหม
โอเคค่ะเชิญทั้งสองประจำที่ได้เลยค่ะ เรามารอชมกันนะคะว่าระหว่างน้องแม็กซี่และน้องมินนี่ใครจะเร็วกว่ากันนะคะ
โอ้ อ๋อ คือสุนัขอะเดี๋ยวน้องหมาเขาจะคาบตุ๊กตาไปวางในตะกร้านะครับเขาจะแข่งขันกันนะเพื่อนๆดูนะ
one two three go มาแล้วนะคะน้องมินนี่ตัวแดงอย่างรวดเร็วนะคะน้องแม็กซี่ยัง้ไงคะโอ้โหตัวแดงตุ๊กตายังไงคะแม็กซี่ได้หรือยังตัวแรกโอ้โหมาแล้วค่ะตีตัวที่สองไงคะได้หรือยังโอ้โหควงออกมาเลยนะคะหนึ่งไปให้ตะกร้าค่ะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับน้องมินนี่ค่ะ
เอาไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาหนึ่งแต มอุ้ยอุ้ยอุ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ฮึบ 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 ฮึบเอ้ยเร็วเร็วเร็ว เอาเสมอกันแล้วหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง อุ้ยนำไปแล้วสองหนึ่ง เฮ้ ยเก่งมากเลย
แม็กซี่ยังไงโอเคแม่เดี๋ยวเรามาแข่งขันกันอีกรอบหนึ่งนะคะ one more time ตอนนี้นะคะน้องมินนี่นำไปแล้วนะคะหนึ่งศูนย์นะคะน้องแม็กซี่ต้องตามไม่ทันนะคะรอบนี้
อ่า หนึ่งศูนย์แล้ว ฝั่งนี้นำหนึ่งศูนย์แล้วเห็นไหมเพื่อนๆนี่เขาจะแข่งกันรอบที่สอง
one two three go มาแล้วนะคะน้องมินนี่ตัวแดงรวดเร็วเช่นเคยเลยนะคะแม็กซี่ตุ๊กตาอยู่ไหนคะเอาเข้าไปมาตัวเปล่าค่ะแม็กซี่ตุ๊กตานะคะมินนี่ควงของมีนะคะยังไงคะอึ๊บมาค่ะที่สามอึ๊บยังไงโอ้โหเกือบหลุดมือพี่ไปนะคะมาเอาที่ตะกร้าเลยค่ะ
ไปเอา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  หนึ่งตัวอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งกลับมาเร็วมาก เอา เอา อุ้ยอุ้ย อุ้ย อึ๊บอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้
เรียบร้อยเลยขอเสียงปรบมือให้กับน้องแม็กซี่ค่ะ
สองศูนย์เล ย ต้องขึ้นอย่างนี้ด้วย
แม็กซี่ยังไงคะอีกตัวหนึ่งเอื้อมใส่ตะกร้าแล้วค่ะ โอเค
เออ
ขอบคุณผู้สนุกของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ
ขอบคุณค่ะ
เก่งไหม
ช่วงต่อไปนะคะ เราจะให้น้องแมนดี้นะคะมาโชว์ความสามารถในการเดินไต่เชือกค่ะ ที่มีความสูงราวเกือบสองเมตร
โอ้
เรามารอชมกันนะคะว่าน้องแมนดี้ของเรานะคะ
โห
เขาจะเดินไต่เชือกได้หรือไม่นะคะ น้องแมนดี้เชิญเลยค่ะ ต้องอุ้มเขาหน่อยนะคะ แม่ต้องคอยเอาใจเขาด้วยนะคะเนี่ย
เฮ้ยทุกคนดูดูเฮ้ยน้องจะไต่เชือกไต่เชือกอุ้ยเชือกของจริงนะเนี่ย
น้องแมนดี้เชิญได้เลยค่ะ
โอ้โหเฮ้ยอึ๊บ
ค่อยๆก้าวนะคะน้องแมนดี้ใจเย็นๆนะคะ
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
อื้อและก้าวไป้ช้าๆอย่างนั้นเลยค่ะแชร์โฟกัสค่ะเป็นดีนะคะน้องแมนดี้ระวังตกลงมานะคะ
โอ้โอ โอ้ เฮ้ย
แหมตั้งใจก้าวอย่างขมักเขม้นเลยนะคะเนี่ย
เชอรี่เห็นไหมเก่งไหม เขาเก่งไหม
อึ๊บอึ๊บอีกนิดนึงค่ะจะถึงแล้ว
เจ้าหมาเก่งไหม
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับน้องแมนดี้ค่ะ
เย้เก่งตบมือเชอรี่ตบมือให้ด้วยตบมือให้น้องด้วย
แม่โอเคค่ะน้องแมนดี้ค่ะเชิญกลับที่นั่งได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปลองชมพี่ใหญ่อย่างแม็กซี่นะคะไต่เชือกกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมอยากชมไหมคะใครอยากชมขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
โอ้
เชิญเลยค่ะน้องแม็กซี่กำลังใจมาแล้วค่ะ
โอ
ด้วยความที่น้องแม็กซี่ของเรานะคะน้ำหนักตัวเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเรามาลองชมกันดีกว่าค่ะว่าน้องแม็กซี่ของเรานะคะเขาจะเดินไต่เชือกไหวไหมนะคะ
้ อันนี้คือจะเป็นตัวใหญ่ที่จะต้องเดินบนเชือกนะครับเนี่ย
อึ๊บอึ๊บโอ้โหแม่แค่ขึ้นไปแค่นี้ก็อ่านยากแล้วนะคะเนี่ยสงสัยเขาจะหนักเกินเขานะคะเนี่ย เชิญเลยนะคะน้องแม็กซี่ ค่อยๆก้าวค่ะใจเย็นๆอึ๊บโอ้โห
ตัวมันหนักเกินไปแล้วเปล่า
อย่างนั้นแหละค่ะค่อยๆก้าวค่ะโอ้โหขาสั่นใหญ่เลยนะคะเนี่ย โฟกัสขาไปดีๆนะคะน้องแม็กซี่แหมเชือกนี่ร้อนเยอะเลยนะคะเชือกเป็นความพิลึกจริงเลยนะคะเนี่ย
โอ้น้องเก่งมากเลย อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม ฮึบ ฮึบโอ้โหเขาเก่งมากเลยเนาะ
อึ๊บอีกนิดนึงค่ะจะถึงแล้ว
เย
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับ้น้องแม็กซี่ค่ะ
เชอรี่ตบมือครับ ตบมือให้หมาหน่อย
แหมสั่นกับว่าธรรมดานะคะเนี่ย
ว่าเก่งมาก
โอเคค่ะน้องแม็กซี่ค่ะเชิญกลับที่นั่งได้เลยค่ะ ช่วงต่อไปนะคะเราจะมาชมความสามารถอีกหนึ่งอย่างของน้องแมดดี้กันนะคะนั่นก็คือการโชว์ความสามารถในการเดินไต่ขวดนั่นเองค่ะเรามารอชมกันนะคะว่าน้องแมดดี้ของเรานะคะเขาจะเดินไต่ขวดได้หรือไม่นะคะน้องแมดดี้ค่ะถ้าพร้อมเชิญเลยและแน่นอนว่าก็ต้องอุ้มเขาเช่นเคยนะคะแหมต้องขอเอาใจเขาตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย
เริ่มแล้วเดินไต่ขวดเหรอ <laughs> เฮ้ยเขาเดินไต่ขวดได้ด้วยทุกคนเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม
ค่อยๆก้าวนะคะน้องแมดดี้
ฮึบ
อึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บมาแห่
วิเจลิเขาเดินบนขวดอ่ะ
ก้าวพัฒนาช้าๆนะคะใจเย็นๆตั้งสมาธิดีๆนะคะ โฟกัสค่ะเป็นดีเลยนะคะน้องแมดดี้ระวังตกลงมานะคะไม่ต้องโฟกัสอย่างอื่นเลยนะคะ อืออย่างนั้นนะคะแหมสั่นทุกย่างก้าวเลยนะคะเนี่ยหวาดเสียวเลยโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับน้องแมดดี้ค่ะ
โอ้โห เก่งมากเย
แหม้เก่งจริงเลยนะคะเนี่ยโอเคค่ะน้องแมดดี้ค่ะเชิญกลับที่นั่งได้ ค่ะช่วงต่อไปนะคะเราจะให้น้องเมอร์ฟี่นะคะมาโชว์ความสามารถในการกระโดดลอดห่วงเรามาลองชมกันนะคะว่าน้องเมอร์ฟี่ของเราเนี่ยเขาจะกระโดดลอดห่วงได้หรือไม่นะคะน้องเมอร์ฟี่ค่ะเชิญเลยค่ะ
น่ารักไหม น่ารัก
one two three
ดึงโอ้เก่งมาก
ว้าวมาค่ะ
โอ้
ว้าวโอ้โหไม่มีพลาดเลยนะคะเนี่ยแม่เด็กแม่นเลยว้า
โอ้ โอ้
วสุดท้ายค่ะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับ้น้องเมอร์ฟี่ค่ะ
โอ
น้องเมอร์ฟี่ทำได้นะคะและแน่นอนว่าฝาแฝดอย่างน้องแมดดี้นะคะก็ต้องทำได้ไม่แพ้กันค่ะน้องแมดดี้คะถ้าพร้อมเชิญเลย มาค่ะ one two three four โอ้โหพุ่งเร็วเลยนะคะเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพ้น้องเมอร์ฟี่เลยนะคะ
เออ โอ้ ยโดดสูงด้วยอุ้ยสูงมาก กระโดดสูงมากเลยทุกคนเลย
แม่กระโดดได้สูงเลยนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแมดดี้ค่ะ
อุ้ย โอ้
ตัวใหญ่จังเลยได้นะคะ น้องแมดดี้เป็นแชมป์นะคะโอ้กี่สมัยคะเนี่ย โอ้สามสมัยโอ้โหแชมป์สามสมัยเลยนะคะท่านผู้ชมเรามาลองชมกันดูดีกว่าค่ะว่าแชมป์อย่างน้องแมสซี่นะคะเขาจะกระโดดลอดห่วงกันยังไงนะคะน้องแมสซี่ถ้าพร้อมเชิญเลย มาค่ะ one two three go
อุ้ยอันนี้แชมป์ครับแชมป์ อ้าว
อ้าว อ้าวแมสซี่ แมสซี่ทำยังไงเนี่ยโอ้โหแม่ขายหน้าเลยแบบนี้
<laughs> กระโดดโชว์
อ้าวผู้ฝึกคะสื่อสารกับน้องแม็กซี่เลยนะคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะคะแม่แล้วโคไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นแชมป์โอ้งงเลยนะคะเนี่ย เอาห่วงใหญ่ไปอยากเปลี่ยนห่วงนะคะน้องแม็กซี่ เหลือห่วงเล็กนี้ห่วงเดียวแล้วนะคะห่วงนี้นะคะห่วงนี้นะคะโอเคค่ะมาค่ะน้องแม็กซี่เขาเลือกห่วงนี้นะคะถ้าพร้อมเชิญเลย
โอ้โห
one two three
โอ้
ว้าว มาค่ะ
โอ้
ว้าวโอ้โหไม่ต้องนานนะคะโดดได้ลื่นไหลแหมไม่มีสะดุดเลยนะคะเนี่ยโอ้โหมาค่ะสุดท้ายนะคะ
โอ้โห โอ้ โอ
ว้าวโขอเสียงปร้บมือให้กับน้องแม็กซี่ค่ะ
เก่งมาก โอ้ใส่ห่วงเล็กแค่นี้เองอะ ห่วงเล็กนิดเดียวเองอะ
แต่ดิฉันคิดว่าห่วงเดียวนะคะน่าจะน้อยเกินไปขอเพิ่มเป็นสามห่วงไปเลยดีกว่าสามห่วงนี้นะคะเราขอผู้ร่วมสนุกสามท่านค่ะขึ้นมาบนเวทีถือผู้ชนะของเราเชิญเลยค่ะสามท่านค่ะเชิญได้นะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กของผู้ปกครองขึ้นมาด้วยนะคะช่วยน้องถือห่วงผู้ชนะของเรานะคะอาจจะมาลองทดสอบน้องแม็กซี่กันนะคะว่าสามห่วงจะโดนทั้งไปและกลับนะคะนี่เขาจะทำได้หรือไม่น้องแม็กซี่คะถ้าพร้อมเชิญเลย
เชลินไม่สนใจเหรอลูก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งมาก
one two three โอ้โหมาค่ะ
เฮ้ยกลับมาอีกทีแล้ว กลับมาอีกทีกลับมาอีกทีแล้ว
three two one ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแม็กซี่ค่ะ
เออกระดึงดีกระโดดดึงดีไง
เดี๋ยวเราขออีกรอบนึงนะคะ one more time เผื่อใครจับภาพไม่ทันนะคะ โอเคค่ะน้องแม็กซี่ค่ะถ้าพร้อมเชิญเลยค่ะ one two three โอโอเคกลับค่ะน้องแม็กซี่อึ๊บ อ้าวอ้าวน้องแม็กซี่ก็มีการด้วยนะคะเอามาอีกรอบนึงเลยนะคะ มาค่ะท่านพร้อมเชิญเลย
อึ๊บ
one two
อึ๊บ อึ๊บ
three กลับค่ะ
อึ๊บ อึ๊บ
three two
โอ้โห
one ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแมซี่ค่ะ
น้องเก่งไหมน้องเก่งไหม
ในร่วมสนุกของเราทั้งสามท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมคะและแล้วการแสดงโชว์ของบ่าวว้าวโชว์ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วหวังว่าการแสดงโชว์ของเรานะคะจะมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับท่านผู้ชมทุกท่านไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไปแล้วไหม เย้ตบมือบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่อไปนะคะ